นี่สั่งเสือเฮ็ดมาพี่น้องราคาเนาะสามแสน รวมทั้งหมดสามแสนสามสิบห้าพันพี่น้องเนาะ
ไปก็ไป
แต่แค่ก็สิลองปลูกเฮ็ดเฟืองใหญ่
กินน้ำกินไหนแล้วในทางเลย
เดี๋ยวสิเบิ่งว่าไปตาออกอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ
ยังน้ำตักไว้หลายอยู่
สองสามสี่ห้าหก โอ้ตอนนี้น้ำบ่นี่ อืมแปะมา อยู่อยู่ในสวนก็ปั่นกันอยู่พี่น้องเนาะสามเจ้าจ้าเนาะผู้ใดสิออกก่อนไผไผสิ <laughs> ออกหรือบ่ออกเนาะถ้าลุ้นนำกันพี่น้องสามเจ้ามาปั่นกันเนาะ หลายยามออกที่ไหนจะจับสิ่งติ อย่าจับสิ่งนะอย่าจับสิ่งนะลูก มีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีห้ำบ่เนาะจักแม่นเขาผสมอิหยังก็บ่ฮู้ ลองลองเบิ่งพี่น้อง พี่ขี้งัวที่ว่ามัน มุนเนาะติดขี้ดินอิหยังเนี่ยสักแค่ก็สิเอาซุมนี้แหละ พี่น้องเนาะ สักแค่ก็สิเอาซุมนี้แหละไปใส่พี่น้อง นี่เนาะ นี่พี่น้องสักแค่ก็สิกวดอันจักสิจ้าเนาะ มีขี้ดินแหน่มีเฟืองแหน่แหละผสมกันไป นี่พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นปุ๋ยขี้งัวจ้าฝืดส่วนเฟืองสักแค่ก็สิเอานี่นี่ ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะมัดงัวไปก่อนจ้ะ เพราะว่ามันค่อนข้างดื้อมาเบียดมาสีเนาะ อ่ะจะแค่ก็เริ่มขั้นตอนกันเลยจ้าเอาขี้งัวหรือว่า เอาเฟืองใส่กระสอบกันเลยจ้า เอาประมาณสามสอบเพราะว่าสามสอบก็หลายแล้วเนาะเพื่อฮดน้ำแล้วก็เหยียบเหยียบลงนะพี่น้อง เพราะว่าก่อนเสือเฮ็ดเหลือหนึ่งก่อน ได้ผู้ละสองก่อนเนาะสามคนเอาหั้นนะได้ผู้ละสองก่อนผู้ที่เอื่อยมาอยากทดลองนำอีกก็เลย ปั่นกันได้คนละหนึ่งก่อน ในราคาห้าสิบ เจ็ดพันนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องหลังจากนั้นสักแค่กสิพาพี่น้องมาปลูกเห็ดเฟืองเด้อจะเอาเห็ดเฟืองสั่งเห็ดเฟืองมาจากออนไลน์เนาะจ้ะเนาะก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้พี่น้อง มาสักแค่ก็ อยากทดลองปลูกเบิ่งเนาะเพื่อพอได้เก็บกินพอได้ เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังหั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกันเลยเนาะสักแค่เอาเฟืองมาฮดเป็นที่เรียบร้อยละ ตอนนี้ก็สิมาผสมเสือเห็ดเนาะจ้ะเนาะที่ว่าที่เขาให้มาแล้วก็สิมีอยู่สามอย่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าอิหยังแต่ว่าฮู้แต่ว่าแป้งข้าวเหนียวแล้วก็อันน่ะอาจสิเป็นอาหารเสริมคือขี้ห้ำนี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นเสือเห็ดเด้อจ้าพี่น้องก็เทลงไปเนาะแล้วก็บี้ๆๆๆให้มันหมุนๆเนาะจ้ะเนาะก็เบิ่งตามคลิปเพิ่นเฮ็ดมาหั้นแหละ เนาะเพิ่นก็บอกวิธีเฮ็ดแบบใดสักแค่ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะก็จ้ะเนาะก็สิประมาณนี้บี้ๆๆแล้วก็ ผสมเนาะพี่น้องเนาะผสมเสือเห็ดนี่คือแบบอาหารเสริมของเห็ดอันนี้ก็แป้งข้าวเหนียว เนาะก็บ่ฮู้ว่า จะได้เนาะก็สิใส่บ่หลายเนาะเพิ่นว่าเนาะ แค่แค่ถุงเดียวเองเนาะก็เลยใส่บ่หลายเนาะขนาดเขาเฮ็ดตั้งหลายๆถุงเบิ่งในคลิปก็เขาก็ใส่บ่หลายเนาะแต่ว่าออกไวหรือออกช้าก็อาจสิ บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเนื้อที่คนปลูกอุณหภูมิประมาณใดก็ มันก็แตกต่างกันว่าของไผสิออกก่อนกันเนาะ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าพี่น้องใส่สามอย่างแล้วก็ต้องคลุกให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นสาวแคก็สิพาท่านผู้ชมไปยายในเฟืองกันเลยเนาะจ้ะเนาะก็สิเฮ็ดประมาณบางๆนี่เนาะจ้ะเนาะถุงหนึ่งมันก็อาจสิบ่พออะ ก็โรยบางๆเนาะตอนแรกสาวแคยายไปก่อนแล้วก็เลยว่าเออเปลี่ยนเอาขี้ควายเอาใส่ก่อนเนาะแล้วก็จั่งสิมาได้ปกอีกหั้นนะพี่น้อง เนาะอันนี้ สาวแคก็ยายรอบๆไปเลยจ้าเอาสีบางๆเนาะตอนใดมันก็ที่มันก็ติดกันแบบเป็นก้อนเป็นก้อนแหน่แต่ว่าก็เก็บออกไปนำเอามันแบบบางที่สุดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สาวแคก็เอาขี้งัวโรยรอบๆเนาะหลังจากใส่เสื้อเห็ดไปแล้วก็จักถูกบ่ถูกอันนี้ก็ลองเบิ่งว่าบ่ได้หว่านขี้งัวเนาะน้อยหนึ่งหั้นนะ นี่หลังจากนั้นสาวแคก็สิ ปกเนาะพี่น้องเนาะ อันหม้องนี้บ่ได้หว่านขี้งัวเด้อจ้าเด้อนี่อันนี้สาวแคก็มาปกขี้งัวเทิงน้อยหนึ่งเนาะมีห้องอยู่เทิงกับอยู่หลุมเด้อขี้งัวแต่ว่ามีหม้องหนึ่งสาวแคบ่ได้ห้องหลุมเนาะพี่น้องน้อยหนึ่งเนาะมาห้องแต่เทิงอย่างเดียวอันนี้สาวแคก็เอาเฟืองปกบางๆทางเทิงเนาะเห็นตามที่คลิปเขาเจ้าเฮ็ดมาเนาะก็เลย เฮ็ดสูตรเขาเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าออกดีสาวแคก็โอ้ยดีใจเนาะเพราะว่าลองทดลองเบิ่งเนาะรอบๆแล้วสาวแคก็สิรดน้ำเนาะจ้ะเนาะเบิ่งตามคลิปว่าเอาเฟืองปกหน้าแล้วก็บางๆเนาะแล้วก็ รดน้ำให้มันชุ่มพี่น้อง เนาะก็สิประมาณนี้แล้วก็เอา แพยางเฮามีแล้วก็ ครอบไว้เพื่อให้มันอุณหภูมิมันอ้าวร้อนเนาะแต่ว่ามันก็สิอยู่ห่มเด้อพี่น้องห่มกกไม้เนาะนี่ก็สิประมาณนี้ ห่มกกไม้เนาะอยู่ข้างๆเรือนนี่แหละพี่น้องก็ถือว่าบ่ตอนนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วจ้าเนาะ เดี๋ยวสาวแคก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าอ่าเบิ่งอ่าได้ปลูกมาได้สี่มื้อสาวแคก็รดน้ำแต่ว่าเกิดหยังขึ้น ก็เฉยๆพี่น้องบ่มีหยัง <laughs> แต่เดี๋ยวไปเบิ่งตอนนี้กันเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะกังสบายดีทุกจ้าก็ ป่าเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกันเลยจ้า อืมไปเบิ่งเห็ดกันเลยเหินจู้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  มาเบิ่งเห็ดกันเลย เห็ดไปแต่ออกบ่เห็ดเฟืองใหญ่เด้อจ้าเด้อถือแพยางออกก่อนนะแผงเนาะ ว่าไปจะได้ทิศหนึ่งเลยได้นี่จ้าพี่น้องได้เจ็ดมื้อเลยเนาะ นี่พี่น้องเซาแค่มาถ่ายให้เบิ่งแต่กะคือเก่าพี่น้องแต่กะซุ่มอยู่ได้พี่น้องเนาะ นี่ซุ่มอยู่แต่กะ บ่มีแบบสีแบบคือกันกับ เป็นเหยื่อเป็นใหญ่ก็บ่มีเด้พี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องคอมเมนต์มาอยู่สิออกอยู่บ่นี่จ้าพี่น้องได้ทิศหนึ่งแล้วก็สิเป็นแนวนี้อยู่เนาะประมาณนี้ แต่ว่า มือหันซะแค่มาเบิ่งหั้นกะ บ่มีขาวๆบ่มีอิหยังดอกพี่น้องแต่ว่าซะแค่กะ รู้สึกว่ามันแห้งก็เลยโหดเนาะ บัดมาตอนนี้มันก็บ่แห้งมันก็ซุ่มๆเด้พี่น้องถ้าเบิ่งอีกเนาะ ซะแค่เบิ่งในคลิปโทรศัพท์เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าอัดคลิปเขาเจ้าว่าประมาณ ประมาณแปดมื้อหรือเอ่อ ขึ้นไปฮอดประมาณสิบปลายมื้อพู้นแหละเออเออ ซื้อมาหมดเงินซื่อๆสำมาจักดอกพี่น้องเอ้ย บ่ออกบ่หยังซ้ำดอกเออ เนาะ อ่ะสวนผักสักแค่นั้นนี่ก็งัวเขา ย่างแต่ผักสิงไข่ งัวกล้วยงัวกิน ผักหอมพอได้เก็บกินในเฮือน กกมะม่วงพี่น้อง กกมะม่วงก็อยู่แคบๆเจาะในเฮือนเนาะสักแค่กะ แม่ว่าให้ ให้อ่าฟันถิ่มแต่สักแค่บ่ฟันถิ่มนะเพิ่นเนาะ เพราะว่าสิได้แหม มา เออมา สรุปแล้วปลูกทิศหนึ่งยังยังบ่มีวี่แววหยังเกิดขึ้นพี่น้องปะ อันนี้ก็อยู่ข้างเฮือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ สแค่ปลูกอยู่ข้างเฮือน มองพี่น้องสแค่ว่าแต่รถเหยียบมันแท้ๆเป็นคนตีมัน โอ้ยพี่น้องพี่แต่อีตนเนาะ เออแม่นติกี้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  ลุกขึ้นมากี้กี้ ย่างบ่ได้สำเกยขาไปเลยนี่เขาว่า ต้องใส่กระดูกขาหักนี่เออแต่อีตน กี้กี้กี้ ลุกบ่ขึ้นซ้ำพี่น้องเอ้ยเป๊ะเอ้ยเป๊ะลุกลุกกี้กี้กี้ เออ แต่อีตนพี่น้อง
นี่คือยัน